ปัญหาหนึ่งที่พบได้บ่อยในคนไข้ไตวายเรื้อรังนะครับ ก็คือการที่คนไข้มีระดับฟอสฟอรัสในกระแสเลือด มากกว่าปกติ การที่คนไข้มีระดับฟอสฟอรัสสูงเนี่ยนะครับ มีผลกระทบต่ออวัยวะที่สำคัญต่างๆ มากมายทั่วร่างกายเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ความเสี่ยงในการที่จะเสียชีวิตก็จะสูงขึ้นตามมาด้วย ในครั้งนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าการที่ระดับฟอสฟอรัสสูงมากกว่าปกติเนี่ย ส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างไรบ้าง ลองติดตามดูนะครับ ครับในร่างกายคนเราจะมีแร่ธาตุอยู่ไม่กี่ชนิดนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเลยพบได้บ่อยมากเลยก็คือแคลเซียม รองลงมาก็คือฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสเนี่ยมีอยู่ในอาหารทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะอาหารประเภทโปรตีน ไม่เป็นเรื่องของ เนื้อนมไข่ พวกเมล็ดถั่วธัญพืชต่างๆ และอวัยวะที่สำคัญเลยที่ใช้ในการปรับ ไม่ให้ฟอสฟอรัสเราเนี่ยมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็คือไตของเราเนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดว่าเรารับฟอสฟอรัสไปมาก ระดับฟอสฟอรัสก็จะสูงขึ้น ไตก็จะทำหน้าที่ในการขับออกทางปัสสาวะ หรือสั่งให้ลำไส้เนี่ยมีการดูดซึมฟอสฟอรัสให้น้อยลง เพื่อให้ระดับฟอสฟอรัสเนี่ยไม่สูงมากเกินไป ทีนี้พอคนไข้ไตวายเรื้อรังเนี่ยมีการทำงานของไตที่ลดลงอย่างมากเนี่ย การขับฟอสฟอรัสในร่างกายเราก็ไม่สามารถทำได้ ส่งผลให้ระดับฟอสฟอรัสในร่างกายรวมทั้งในกระแสเลือดเนี่ยสูงขึ้นมากกว่าปกติ อวัยวะแรกเลยนะครับที่ จะมีผลกระทบจากการที่มีระดับฟอสฟอรัสในกระแสเลือดสูงก็คือกระดูก ความแข็งแรงของกระดูกเนี่ยจะเสียไป จะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่ากระดูกพรุน มีความเปราะเนื้อกระดูกบาง แล้วก็หักง่าย ฟอสฟอรัสไปเกี่ยวอะไรกับกระดูก แต่เดิมเราเคยจะได้ยินมานะครับว่าพยายามให้กินนมเยอะๆ เพราะนมมีแคลเซียมสูง แคลเซียมจะช่วยเสริมสร้างให้กระดูกแข็งแรง แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเนื้อกระดูกเราเนี่ยไม่ได้มีแคลเซียมอย่างเดียวนะครับ มีทั้งแคลเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสเนี่ยมาจับกันเป็นผลึกแร่ธาตุทำให้กระดูกเราเนี่ยมีความแข็งแรง ขาดแคลเซียมก็ไม่ได้ ขาดฟอสฟอรัสไปก็ไม่ได้ ดังนั้นฟอสฟอรัสจึงเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของกระดูก โดย 85% ของฟอสฟอรัสในร่างกายเราเนี่ยนะฮะ จะอยู่ที่เนื้อกระดูก ทีนี้แล้วระดับฟอสฟอรัสที่สูงขึ้นมีผลทำให้กระดูกบางลง หรือว่ากระดูกพรุนได้ยังไง พอเวลาที่ไตเราเนี่ยมีการทำงานลดลงระดับฟอสฟอรัสในกระแสเลือดก็มากขึ้น อีกทั้งไตที่ทำงานน้อยลงเนี่ย การดูดซึมแคลเซียมนะครับในลำไส้เนี่ยก็จะลดลงไปด้วย ดังนั้นผลที่ตามมาในไข้ที่ไตทำงานน้อยลงเนี่ยก็จะเริ่มต้นได้ที่ว่าฟอสฟอรัสมีระดับที่สูงขึ้น แต่ว่าแคลเซียมเนี่ยลดลง ซึ่งความสมดุลระหว่างแคลเซียมกับฟอสฟอรัสเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะครับ ทั้งในร่างกายทั้งในการทำงานของเซลล์ในร่างกาย รวมไปถึงความแข็งแรงของกระดูก อย่างในภาพนี้นะครับ เมื่อไตเราเนี่ยทำงานน้อยลง ความสมดุลระหว่างแคลเซียมกับฟอสฟอรัสเนี่ยก็เสียไป ฝั่งแคลเซียมเนี่ยน้อยลง แต่ฝั่งฟอสฟอรัสเนี่ยสูงขึ้น ร่างกายก็พยายามจะดึงทำไงให้แคลเซียมเนี่ยมากขึ้น แล้วก็ฟอสฟอรัสเนี่ยลดลง ร่างกายก็จะปรับตัวโดยไปกระตุ้นต่อมชนิดหนึ่งเรียกว่าต่อมพาราไทรอยด์ เป็นต่อมขนาดเล็กๆ เป็นต่อมจิ๋วเลยนะครับ อยู่ตรงด้านหลังของต่อมไทรอยด์บริเวณคอ มีทั้งหมด4ต่อม ตัวต่อมนี้ก็จะถูกกระตุ้นให้ทำงานมากๆ เพื่อที่จะเพิ่มปริมาณแคลเซียมในกระแสเลือด ทีนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ ก็คือว่า แคลเซียมที่ต่อมพาราไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ย ซึ่งเขาจะสร้างฮอร์โมนที่ชื่อเหมือนกันนะครับ คือชื่อพาราไทรอยด์ฮอร์โมน ตัวฮอร์โมนตัวเนี้ย ก็จะทำหน้าที่ในการที่จะเพิ่มแคลเซียมในกระแสเลือด ปัญหาจึงตามมาก็คือว่าแล้วแคลเซียมออกมาจากไหน แน่นอนครับแคลเซียมก็จะถูกกระตุ้นให้ลำไส้มีการดูดซึมแคลเซียมมากขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวฮอร์โมนตัวเนี้ยก็จะไปกระตุ้นให้แคลเซียมซึ่งอยู่ในกระดูกเนี่ยละลายออกมามากขึ้น พอต่อมพาราไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ย ถูกกระตุ้นนานๆเนี่ยกลายเป็นว่าต่อมเนี่ยทำงานมากเกินไป จนกระทั่งเนี่ยกระดูกเนี่ยถูกละลายออกมาจนบาง อย่างในภาพนี้เป็นการขยายกระดูกที่เป็นส่วนของข้อสะโพกนะครับ เห็นว่าเนื้อกระดูกเนี่ยที่ ถูกดึงแคลเซียมออกมาในระยะเวลานานๆเนี่ย กระดูกก็จะค่อยๆบางลงบางลง แล้วก็หักง่ายในที่สุด อันตรายที่2จากการที่มีฟอสฟอรัสในร่างกายมากเกินไปนะครับ ก็คือการเกิดแคลเซียม ไปเกาะตามผนังหลอดเลือดทั่วร่างกาย ทีนี้คำว่าหลอดเลือดทั่วร่างกายเนี่ยนะครับ มันหมายความว่า อวัยวะทั่วร่างกายก็โดนกระทบตามไปด้วย อย่างในภาพนี้ก็เป็นภาพหลอดเลือดในร่างกายเรา มีตั้งแต่ศีรษะคือหลอดเลือดในสมอง ลงมาก็คือหลอดเลือดที่หัวใจ หลอดเลือดที่ไต แล้วก็หลอดเลือดที่แขนและขา ลองนึกภาพนะครับว่าหลอดเลือดเราเนี่ยเหมือนเป็นท่อประปา เวลาที่มีระดับของพาราไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยที่ทำงานมาก แล้วทำให้เกิดภาวะแคลเซียมในกระแสเลือดเนี่ยสูงมากขึ้นเนี่ย แคลเซียมก็จะไปตกผลึกหรือว่าไปแทรกตัวอยู่ตามผนังหลอดเลือด ผลที่ตามมาก็คือผนังหลอดเลือดทั่วร่างกายมีความเสื่อมเร็วขึ้น เกิดทำให้มีการอุดตันในหลอดเลือด เกิดลิ่มเลือดเข้ามาเกาะที่ผนังหลอดเลือดง่ายขึ้น นั้นในคนไข้ไตวายก็จะมีความเสี่ยงอันเกิดจากอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายเนี่ยเกิดภาวะหลอดเลือดอุดตัน เช่นที่สมอง หลอดเลือดในสมองอุดตันก็เกิดอัมพาต หลอดเลือดที่หัวใจอุดตันก็เกิดกล้ามเนื้อหัวใจตาย หรือว่าที่ไตก็ทำให้การเสื่อมของไตเนี่ยเป็นไปได้เร็วขึ้น หรือไปหลอดเลือดที่ขา คนไข้จะมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดที่ขาตีบตัน เวลาเดินออกกำลังกายก็จะมีการปวดขาเป็นตะคริวขึ้นมาได้ง่าย การที่คนเรามีระดับฟอสฟอรัสสูงมากเกินไปเนี่ย ทำให้คนไข้เนี่ย มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมากกว่าคนที่มีระดับฟอสฟอรัสปกติ เห็นไหมครับว่าฟอสฟอรัสที่สูงขึ้นไม่ใช่เป็นแค่ตัวเลขที่สูงขึ้น แต่มันหมายถึงผลกระทบของอวัยวะทั่วร่างกาย ที่มีความเสื่อมที่เร็วกว่าปกติ ครับในครั้งหน้าเนี่ยก็จะนำสาระดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันดีนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ